สบายดีพี่น้องสบายดีตอนเช้าเวิร์สผู้สุคน มื้อนี้อากาศก็ อยากร้อนแหน่เนาะตอนประมาณ6โมงครึ่ง7โมงเนี่ย7โมงยังเนี่ยร้อน อากาศร้อนคือเก่าพี่น้องเอ้ย มากินข้าวเช้ากันพี่น้องมีหยังเพิ่นซื้อไปเพิ่นไปตลาด
ไป หน้าเขา
มีหยังมีปิ้งปลา พี่น้อง ปิ้งปลาและปิ้งชิ้นแห้ง เอาลูกชิ้นไว้ลูกชิ้นกำพร้าไว้นี่นะ
ลูกชิ้นซื้อเอามาไว้
ลูกชิ้นกำพร้าของนางนัดกับนางนิ้ว <laughs> เหลือ3ใหม่ลูกชิ้นกำพร้า
ลูกศิษย์
เพื่อนไม่เท่า
อันนี้ก็สมพักนะพี่น้องเนาะ ลวกผักอันนี้ปนปลาแห้งใส่แมงดาพี่น้อง
ในนิดเน็ตให้
ของแม่เฒ่าแม่เฒ่ามาฝากแม่เฒ่านิดมาฝาก มาเลยกินข้าวเช้านำกันเด้อพี่น้องเด้อ มาเลยพี่น้องกินข้าวเช้านำกันเด้อพี่น้องเด้อทุกผู้ทุกคนมา นี่แจ่วแมงดาลวกผัก ปิ้งชิ้นแห้งปิ้งปลา สมผักเสียนเด้อสมผักกาดหอมเนาะพี่น้องเนาะมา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 
สบายดีพี่น้อง
สบายดี สบายดีพี่น้อง
มากินข้าวอานันในข้าวเช้านำกันเด้อพี่น้อง นั่งนี่ แดงหมดเลย วิ่งมาเลยลูกคือบอกออกไม่ที่
เอ้า
นัดนัดอ่ะ ดึงออก กินน้ำ
โอ้ยคนมันอยู่เลยเนาะ
ให้กินข้าวบ่กิน
ก็น่าจะใส่นะเวลากินข้าวแล้ว สวัสดีพี่น้องมาได้กินข้าวเช้านำกันพี่น้อง
แจ้งแค่ต่างหากเลยมัน
อาหารเช้า เกี๊ยวแมงดาพี่น้อง
เดี๋ยวเรากระปุ่นเนาะ
คนปลาสมุนไพรปลาปลาทู
ปลาทูเราใส่
กินเป็นบ่ลูก
โอ้จะแม่นฮ้อนเนาะแท้เอาว่า
มากินอะไร ลองมึง เอาคือจู
มันคือแมงดา
ส้มปลาอยู่ปากเซนั่นเป็นตาอยากเนาะ
คือมึงแห้งเหรอ
ขึ้นฮ้อนเนาะ มันแซ่บปลาไข่นะเนาะนิวเนาะ
อืมก็อยาก
อยากอยู่เนาะ
มันนี่
นิวเมื่อจากนั้นนะ
ไปลวกเขาไม่เอา
ฝากว่า ฝากกันในเรื่องกันเจ้าเมื่อบักเซเด้อ ฝากทั้งกัน อันรถเมล์ก็ได้เนาะ ต้มปลาไข่ ไม่เท่าเฮ็ดให้กินพี่น้อง
เห็นแล้วเพิ่นแบ่งมาให้เนาะ
อ๋อปิ้งปลา
กินหลายๆเด้อ
ปิ้งปลาพี่น้อง
ปลาซีเด้อ
อร่อย
ปลาซีกับปลาของ
อืม
ปลาของเขาว่า
จำร้ายบ่ได้
น้องนัด น้องนัดมันมักดูท้องมักท้อง
หัวปลา
นะ
มันหมักมัน
อืม ของปลา
แซ่บบ่ลูก
ครับ
ตัวบักเสียนพี่น้องแซ่บแซ่บตัวบักเสียน ในกินในยามจังได๋ก็เบิดยามเลย ยามนี้ยามบักเสียนออก
บ่มีลมจักแอะลงมาเลยเนาะ
ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
อาบน้ำมามันก็ เหงื่อเต็ม
จำร้ายบ่ได้มันขิว
อืม
แมงดานะ มันก็เคย
อืม ผมสินะลูกเนาะ
พักนี่นะลูก
อืม
นัดเร็ว กินหลายนะกินผักนะเร็ว ผักขม ผักยังหูบ่เนี่ย
เอามาจิ้มเอาดูนะ <coughs> มา เอาเนี่ย
ยังไม่กินข้าวกัน
อืม
ลูกชิ้นมัน มันเพลนเห็ดตำหู
ยังเมาเลยยังเมาเลยเออ
อย่างมาเอาโลดลูก
อ่าอืม อ่าไปนั่งกินนะลูกนะ
โอ้ย
ออกไปนั่งไปนั่ง
เอาไปมันลูก
เขาคอมเขาเนาะ
กินได้หรอ
กินสิ นี่เหรอ
พอดีแซ่บสมบัติ
บ่สมแห้งบ่
อืมบืนวันมื้อเที่ยง
นี่เอาลูก
วันเที่ยงกิน
เอาแซ่บ
เป็นไรนักเส้นแห้งแล้ว ใช่ไหม
ครับดู
กินเนาะ เราคุ้มไม่ซื้อ
คนมาจากไหน
คนแต่ คุ้มไม่เอา
อืม
คนละคุ้ม
ไม่ถามว่าซื้อมักซื้อหนังน้ำเราเนาะ
บ่คนละเจ้ากัน
มันมาแต่พลาดบ่
แม่น หนังพลานตรง
นี่อันนี้มาถูกผักเนาะ
แซ่บอยู่บ่นิ้ว
แซ่บด้วย
ผมพักแซ่บแล้ว อืม
เดี๋ยววนกันมา มันมากออยู่เนาะ
ให้กินกัน เออเดี๋ยวคนเวลาหน่อย สมพักแซ่บนิ้วบ่
อืม
มันสมพอดีเนาะ
ชิมมันชิมเลยพี่น้อง อันที่เห็นสองไม้สามไม้นี่กินไปเลยนะพี่น้อง
แซ่บอยู่บ่ลูกลูกชิ้นซื้อ10,000นะลูกชิ้น
จะไปตลาด
แวะตลาดเลยแวะซื้อสมพัก มันบ่มีขายนั่นน่ะเมืองนอกสมพัก เป็นสมพัก ขาดบ่ได้ทุกคน พักก็แซ่บเนี่ย พักกันเนี่ย อีหึมเคยกินบ่ผักอีหึม
ผักนางหึม
ไปหุ้ม
อีหุ่มหรืออีหึม นี่ห้องอะไรห้องอะไรอยู่บางอันเซห้องอะไรปัก
บ่เคยกินเนาะ
ผักอีหยัง
อีหึมยังวะ
เอ้ยหุ่ม
อีหุ่ม
บ่เคยกินหยัง
อีหึมทางนี้ห้อง
แซ่บเนาะ
คนละอย่างกัน แซ่บ อาหารเช้าเขาแบบสบายนะครับ พักเป็นสิ่งของเรา
กินน้ำปั้นมากิน กินน้ำปั้นมา กินข้าวตุ้มเออ
ดำ
หลอก หมากำลังหลอกเนาะ เพื่อนหนาใหม่
ลองดำออกเอาข้าวขาวขาวสิ
พยายามต่อเนี่ย
ให้กินเลย มันจะดำลายนะผม
อันมันหลอกมันตากแดดมันดำเนาะ
เขาลองกินได้แต่งอนข้าวอ่ะ
กินอยู่
กินแม่ลูกกินกินน้องนัดน้องโยง กินอะไร
น้องนัด
วันนี้เฮ็ดกินยังไงพี่น้องเบิ่ง ตัวฝีมือให้ลูก
ตำบักหุ่งตอนเพลง ซื้อกระปุ่นมาละ
อันคือเพิ่นบอกนะ เฮ็ดหยังล่ะ อ๋อมันก็เหลือต่อ ครับ
เป็นยังไงเป็นยังเป็นไหนลูก
ไม่อยากคิดออก
เป็นแต่ของหวานบ่
ค่ะ เกี่ยวไม่ขึ้นไง กินบ่
นั่นว่าสิปิ้งขี้เกียจ ปิ้งขี้เกียจซะมัน บอก
ของทานกับเป็นเงียบ เป็นขี้เกียจมันกินแน่ว่ะ
กินบ่เปลี่ยน
อืม
กินไว้เต็ม เอาอีกบ่
เอาหรือบ่
อืม
เบี้ยยัง นัดเบี้ยอะไรลูก ไอเต็มนะ บ่ชื่อ
เดี๋ยวป่ะ ลูกป้าพี่น้อง
จ้า
ลูกปลาแขกคือมันน้ำแต่เช้า
ลูกป้าแขกของฝั่งเฮือน มาประจำอยู่ที่ละ ตอนเช้าตอนแรกบัดมื้อ กินเนี่ยพากันเหม็นเฮือนเลยเนาะ เหม็นเฮือนเอา มันนอกนอก
เงินกับญี่ปุ่นหลายๆเนาะ
ใกล้แคมทางพี่น้องเนาะเฮือนกับญี่ปุ่น
โอ้ยมันบ่มีเพดานนะมันจังบ่มี
เฮือนกันยังบ่ทัน หลังในซื้อแล้วครับเพดานข้างในบ่ทันมีหยังบ่ทันแล้ว
มี FC ขอว่าอันน่ะว่าให้อันหยังรีวิวเฮือนให้เบิ่ง
อืม อืม
เมียนก่อนสิรีวิวให้เบิ่ง
อืม อ่า
เมียนก่อนพี่น้องเอ้ย จะรีวิวให้เบิ่ง เอาบ่นี่ไอติม
พอจะมันมากพอจะมันขึ้น อืม
คลิปนี้กสิขอลาพี่และน้องผู้สนับสนุนพี่น้องเด้อ
อ่า
<laughs> ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องน้องนัทพ่อหวาน TKS ในเด้อจ้าเด้อ
บอกจะบอกนะลูก
<laughs> บ๊ายบายจ้า
บาย ขอบใจเด้อที่ติดตามพี่น้องกดไลค์ให้เด้อ